รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับแฟนๆนักถอดรหัสเข้าสู่เกมการแข่งขันประลองปัญญาในดาวินชีแชมป์ชนแชมป์ครับซึ่งวันนี้เราจะมาลุ้นกันว่ารหัสภาพต่อไปนี้คุณนัตตี้แชมป์เทรนเนอร์นั้นจะเอาตัวรอดจากการถูกปิดเกมครั้งนี้ได้หรือไม่
สี่พยางค์ครับครับ รหัสภาพมา ครูเต้นะครับสตีลนะครับ คำใบ้นะครับผม ให้ดูที่ภาพแรกก่อนนะครับภาพแรกสิ่งที่คุณเห็นมันคืออะไร และ มันทำจากอะไรครับ นิดเดียวอะเธอเสี้ยววินาทีเลยนะฮะเดี๋ยวไปสโลว์ภาพคือแบบแป๊บเดียวเลยนะฮะนิดเดียวพี่หนุ่ยกดก่อนนะครับและพี่หนุ่ยตอบว่า
ใช่พี่บอย
ร่มไม้ชายคาครับ
ร่มไม้ชายคานะครับ เขารอไปครับเย้ ครูเต้ได้ไหมครับข้อนี้
ค่ะเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันนะครับภาพแรกคือร่มที่ทำจากไม้นะครับเป็นร่มไม้ผู้ชายแล้วก็รถหรือว่าคานะครับผมร่มไม้ชายคานะครับผมพี่นัตตี้นะครับเก่งแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะช้าไปนิดเดียวนะฮะไม่เป็นไรครับยังมีสิทธิ์
เออ
steal อยู่นะฮะและผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นท่านที่หกนะครับผมขอเสียงให้พี่นุ้
เอา
ย พี่ก้องครับผ่านไปแล้วหกคู่ครับตอนนี้เหลือแค่สองคู่เหลือใครบ้างฮะขอดูมือหน่อยครับ
อ่า ตอนนี้
มีครูเต้นะครับ
เหลือนี่ค่ะพี่แม่ค้า
พยาบาลอิม นะครับผมพี่น้อยนานะครับผมแล้วก็พี่อาร์ตช่างตัดผมพี่อาร์ตได้ไป แปดพัน แล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสี่ท่านนี้ครับพี่ก้องใครจะเจอใคร
ค่ะ แรนดอมค่ะ
ครับ
จะเป็นใครครับจะเป็นใคร อ้าว
อ๋อ
สวัสดีครับ
ครูเต้นะครับสวัสดีครับผม
คุณเต้
ครูเต้ตอนนั้น ที่มารายการบอกว่าเป็นครูสอนวิชาอะไรนะครับ
คณิตศาสตร์ค่ะ
คณิตศาสตร์นะครับผมถ้าเราเจอนักเรียนแบบน้องนายเนี่ยที่ชอบดูซิกแพคสาวๆเราจะบอกว่าไงดีฮะ
อ่าถ้าแบบนี้ก็คือต้องเชิญห้องปกครองค่ะ
แล้วเจอนักเรียนอย่างคุณแจ็คอะคะ
คุณแจ็คนี่เออคือว่าเราเป็นครูใช่ไหมคะเราไม่สามารถที่จะเลือกนักเรียนได้ค่ะนักเรียนจะแย่ยังไงเราก็ต้องสอนนะคะ
คุณเจแปนครับคุณคิดยังไงกับคำพูดของครูเต้ที่พูดกับคุณแจ็คเมื่อกี้ครับ
อันนี้คือผมอยากจะเสริมจากครูเต้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นการที่ดีครับที่ครูจะต้องสอนเด็กนักเรียนไม่เลือกนะครับว่าจะดีหรือเลวนะครับ ซึ่งซึ่งนะครับถ้าสมมุติเป็นผมเป็นผอ
ครับ
คุณแจ็ค เป็นนักเรียนที่ทำผิดผมจะไล่คุณออกครับ
แสดงว่าผอนี่ย่อมาจากไหนนะครับ
เอออย่ามาไวสิ
โอเคครับพี่ก้องตอนนี้ได้ครูเต้หนึ่งท่านแล้วครับ
ค่ะเหลืออีกสามท่านนะคะ
ครับผม
รอลุ้นนะคะแรนดอมค่ะ
มา
อ้าว
ว้ายตายแล้ว โอ้ยตายแล้วเด็ด
สวัสดีครับ
พี่น้อยหน่านะครับผมพี่น้อยหน่านี่ถือว่าเป็นสาขาอาชีพแรกที่มาแข่งขันกับเราเลยก็คือ
ใช่ค่ะ
สาขาอาชีพ
แม่ค้าค่ะ
แม่ค้านะครับผม
รอนานมาก
อ้าว
มาก
นี่พี่ก้องล่ะ
ไม่ใช่ค่ะรอมาแข่งแชมป์ชนแชมป์เนี่ยนาน
พี่ก้องคุยเขาดีคุณลูกเขาเคยมาแข่งแล้วเป็นนักร้องหล่อมาก
ถูกต้องจริง
มาไหมเนี่ย
ไม่มาค่ะยังไม่ตื่นเลย
เอางั้นเทปไปแข่งดาวินชีที่บ้านหน่อย
เอาจะไปร้องชวนไปร้อง
แค่สองพยางค์
ค่ะอะไรคะ
อ้ากับหู
อุ้ยตาย
อ้าวเป็นดอกไม้ใบไม้อะไรพวกนี้
เป็นแม่ค้าขายอะไรคะคุณพี่
ขายขนมเค้กค่ะ
ขนมเค้ก
อย่างที่บอกเคยบอกไปว่าเป็นเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่ม
อร่อยไหมอยู่ไหนอะหิว
เคยเคยลองเอามาให้ทานแล้วนะ
แล้ววันนี้ทำไมมา
ดาวินชี่น้องนักร้องเนอะ อร่อยไหมแจ็ค
โอ้ยกนิ้วให้เลยครับ
ยกนิ้วเยี่ยม
คะ
นิ้วโป้งครับ
อ๋อโอเค
อุ้ยเกือบไปแล้วครับผมเกือบไปแล้วครับนิ้วโป้งครับ
อ่ะแข่งไหมคะ
แข่งเลยดีกว่า
เชิญเลยค่ะ
สองท่านครับด้านล่างเลยครับ
คู่ที่เจ็ดเป็นการเจอกันระหว่างแชมป์เต้คุณครูคณิตศาสตร์กับแชมป์น้อยหน่าแม่ค้าขายขนมเค้กนั่นเองครับซึ่งคุณเต้นั้นกว่าจะคว้าแชมป์มาได้ต้องดวลรหัสภาพกับคู่ต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายถึง สิบสี่ รหัสภาพด้วยกันครับส่วนทางคุณน้อยหน่าถือเป็นแชมป์พี่ใหญ่สุดเพราะเป็นแชมป์คนแรกที่ได้สิทธิ์เข้ามาเล่นศึกแชมป์ชนแชมป์แต่ใครจะฝึกซ้อมจนมีไหวพริบมากกว่ากันนั้นต้องมาวัดกันในแมตช์นี้แหละครับแต่เราพักกันก่อนสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาสนุกกับคู่นี้กันครับ สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
เอาละครับตอนนี้เป็นคู่ที่เจ็ดของรอบแรกแล้วนะครับผมเป็นการเจอกันระหว่างหนึ่งคือแม่ค้านะครับอีกหนึ่งคือคุณครูนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะฝ่าด่านเข้าไปได้นะครับผมเริ่มต้นพี่เต้กับพี่น้อยนาครับมีคะแนนสะสมนะครับคนละ หนึ่งหมื่น คะแนนครับและข้อแรกลงตรงกลางมาอัตโนมัตินะครับคนละ สองพัน คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ครับ
ครับ
สองพยางค์รหัสภาพมา ไวมากเลยนะครับ พี่น้อยนาแสดงว่าดูทีวีบ่อยนะตอบว่า
เรดาร์
เรดาร์ถูกต้อง
โอ้
ไวไว
ไวมากนะครับ
ตรงตัวเนาะ
ตรงตัวเลยภาพแรกคือพี่เรภาพที่สองคือดีเจดาด้านะครับภาพที่สามตัดพี่ดาเอโดฟินออกนะครับผมตัดดาออกนะฮะเหลือแค่เรดานะครับ สี่พัน แรกครับพี่น้อยนาได้ไป
เอ๊
คะแนนนะครับเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน คะแนนนะครับและข้อนี้ครูเต้ครับเป็นคนเรียกครับกี่คะแนนดี
สามพันสามพัน
สามพันนะครับ
สามพัน
เลิศ
ข้อที่ตรงกลางครับ หกพัน คะแนนกับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ครับ สองพยางค์รหัสภาพมา มีคนซิลนะครับพี่นัตตี้นะครับ อ้าว
เฮ้ย
พี่เต้นะครับตอบว่า
ชาวเกาะค่ะ
ชาวเกาะนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
มองไม่เห็นตัวหนังสือ
เป็นแท่งกาวนะครับภาพแรกเนี่ยเขากำลังเฉาะฝรั่งส่วนภาพที่สองเนี่ยเขาเขียนว่า
อ๋อโอเคโอเค
glue stick นะครับผมก็เป็นแท่งกาวนะฮะเฉาะกาวชาวเกาะนะครับ
กลูอืมอืมอืม
โอ้โ
ผม
มีแว่นไหม
ห
ฮะ
มีแว่นไหม
มีครับอ่ะคุณก้องถอดแว่นให้เขายืมครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ทำไมฮะ
ถอดปุ๊บหน้าเปลี่ยนเลยค่ะ
ครับ
สวยขึ้นพี่
จากเนี่ยค่ะนางงามจักรวาลกลายเป็นคังคกเลยค่ะ
ครูเต้นะครับปล่อยพี่น้อยหน่านำไปก่อนตอนนี้กลับมานำบ้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนน พี่น้อยนาครับมี เก้าพัน ครับเรียกกี่คะแนนดี
เพื่อนเราขึ้น
สามพอ
โอเค
สามพันนะครับ
ผ่าน
ข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ หกพัน คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มีสี่พยางค์ ถ้าพร้อมรหัสภาพมาครับ
อุ้ย
มาแล้วนะครับพี่น้อยนานะฮะพี่น้อยนาตอบว่า
หลายปีดีดัก
ถูกต้องครับ
อ้าว มาแล้ว
โอ้โหภาพแรกนะครับโอ้โหปฏิทินนะฮะมีหลายปีมากเลยนะครับผมก็คือหลายปีตรงตามรูปเลยนะครับภาพที่สองดีภาพที่สามกับดักนะครับแต่ไม่เอากลับ
แม่
โอ้เหลือแต่ดัก
เลยเป็นหลายปีดีดักนะครับผมโอเคนะฮะและข้อนี้พี่น้อยหนานะครับได้กลับมาที่
โอ้
หกพัน คะแนน เรียกว่าแลกกันคนละหมัดเลยนะครับไม่มีใครยอมใครนะฮะแต่คะแนนยังสูสีอยู่พี่เต้ครับเรามี
ครับผม
แปดพัน ครับตอนนี้เรียกที่กี่คะแนนดีครับ
เอาสามพันกันค่ะสามพัน
เอาสามพันเหมือนเดิมนะครับ
เท่าไหร่นะ
สามพัน คะแนนครับข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ หกพัน คะแนนนะครับผมเพราะฉะนั้นทางบ้านนะครับทีมซิลดูให้ดีนะครับเพราะจะมีมูลค่าถึง หกพัน บาทนะฮะ กับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมรหัสภาพ มา มีคนซิลนะครับ และพี่นากดแล้วพี่นาตอบว่า
งวงช้าง
ถูกต้องครับ ภาพแรกคือ ต่อไปนี้เวลาเฉลยเหมือนผมเฉลยให้พี่ก้องฟังนะครับผมเพราะพี่ก้องทำหน้าแบบว่าไงนะ
ครับ
ยังไงอะ
ไม่ก็พี่บอยช่วยเขาไงช่วยคุณแม่เขา
อะ ถูกต้อง
พี่เป็นคนชอบฟังไง
หน่อย
ครับผม
ไม่ค่อยชอบใช้สมอง
คืออย่างนี้ครับพี่ก้องภาพแรกคืององูครับ
ไงคะ
ครับ
ค่ะไม่รู้รู้ค่ะไม่โง่ค่ะ
ครับผม
เอ๊ะเขาช่วยเราอยู่ครับเขาช่วยเราอยู่
อ๋อไม่ใช่อยู่เหรอคะอ๋อ
ช่วยอยู่ครับอธิบายอยู่ครับพี่
ส่วนภาพที่สอง
น้องก็ด่าว่าโง่อยู่อ๋อรู้ค่ะรู้
ภาพที่สองคือเขาวงไปที่ช้างนะครับผมงองูบวกคำว่าวงช้างนะฮะ
เออ
เขียนชนกันนะฮะอ่านใหม่ว่างวงช้างนะครับผมเพราะฉะนั้นพี่น้อยนาได้ไป หกพัน คะแน
เย
น
้
คะแนนเริ่มทิ้งออกมานะครับเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อ ห้าพัน คะแนนนะครับพี่เต้ครับต้องรีบนะครับเร่งเครื่องตามมานะครับพี่เต้มี ห้าพัน เรียกกี่คะแนนดี
เอาสามพันเหมือนเดิม
สามพัน
สามพันก่อนนะครับ
สามพัน
เช่นเคยนะครับข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ หกพัน คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มี
ค่ะ
สองพยางค์
ค่ะ
สองพยางค์ครับรหัสภาพ มา
เอาละครับฟังคำใบ้พี่บอยครับ
ฟังให้ดีนะครับผม ภาพแรกครับ หน้า เรียกอีกอย่างว่าอะไรครับ มีคนสตีลอยู่ด้วยนะครับ และภาพที่สองครับ เขาบอกว่านี่จ้ะงวดแรก
อุ้ย
เอานะครับผมพี่น้อยนากดแล้วนะฮะพี่น้อยนาตอบว่า
พักผ่อน
พักผ่อนนะครับ ถูกต้องครับ
โอ้ยโอ้
พี่คิมได้ไหมข้อนี้ได้นะครับหน้าเรียกอีกอย่างว่าพักนะครับผมแล้วนี่เขาบอกว่านี่คืองวดแรกก็คือแบ่งจ่ายมานะครับเป็นการผ่อนนะครับผม
พักผ่อน
พักผ่อนนะครับพี่น้อยนาได้ไปอีก หกพัน คะแนน เป็น หมื่นแปดพัน ต่อ สองพัน แล้วนะครับครูเต้ครับเหลือ
ครับ
สองพัน ครับตอนนี้ วางแผนดีๆตัดสินใจดีๆครับแบ่งเล่นหรือเทหมดครับเท่าไหร่ดี
สองพัน
สองพัน อ่ะสองพันค่ะ
สองพัน
สองพัน เลยนะฮะบอก
อ่ากำลังใจหน่อยกำลังใจพี่เต้หน่อย
มาถึงขั้นที่แล้วใส่หมดเลย
อ่ะปรบมือพี่เต้หน่อย
ครับผมเย้ กำลังใจ
โอเคพี่เต้สู้ๆนะครับ
สองพันสองพันสองพัน
เจอของแข็งหน่อยนะครับผมโอเค ข้อนี้ตรงกลางครับอยู่ที่ สี่พัน คะแนนนะครับผมกับรหัสภาพที่มีสี่พยางค์ ถ้าพร้อมรหัสภาพ มา
หนักใจแทนครูเต้จริงๆครับเพราะคะแนนห่างอยู่พอสมควรแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลุ้นกันครับว่าครูเต้จะเอาตัวรอดในรหัสภาพนี้ไปได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยโอวันติน ลอรีเอะซูเปอร์อัลตร้าสลิมคู
กับรหัสภาพที่มีสี่พยางค์ ถ้าพร้อมรหัสภาพ มา
อุ้ย
อุ้ยพี่น้อยนาครับถ้าตอบถูกนะฮะผ่านเข้ารอบไปเลยนะครับผมและ พี่น้อยนา ตอบว่า
รับลมคมใน
รับลมคมในนะครับเป็นคำตอบที่
มั่นใจอีกแล้ว
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องสิคะ
ถูกต้องนะครับ ภาพแรกเห็นไหมฮะคนแรกเขาโยนไปเนี่ยเขาโยนหมอนแต่ว่าคนที่รับเนี่ยเขารับลม
อ๋อ
นะฮะรับเปล่าๆนะครับผม
ค่ะ
ส่วนภาพที่สองครับชี้ไปที่คมของมีดนะฮะและสุดท้ายนะครับดูตำแหน่งของลูกบอลสีเขียวนะครับมีทั้งข้างบนข้างๆข้างล่างแต่ที่วงไว้อยู่ข้างในกล่องนะครับผมเรามีการเล่นเสียงเล็กน้อยนะครับผมเป็นรับลมคมในนะครับ
อ๋อ
ครูเต้ยังมีโอกาสซิลอยู่นะฮะแต่ผู้ที่ผ่านเข้ารอบไปนะครับผมพี่น้อยนา
ค่ะ
โอเค พี่ก้องครับตอนนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดคู่นะครับอีกอีกสองท่านด้านบนนะครับไม่ต้องแรนดอมแล้ว
ค่ะ ค่ะ เอาไม่แลนแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวเชิญลงมาคุยข้างล่างเลยดีกว่า
เดี๋ยวจะไม่คุ้มค่าตัวที่จ้างมานะคะ
เดี๋ยวให้คุยข้างล่างเต็มที่เลยครับผมเบอร์สิบสี่เบอร์สิบห้านะครับเชิญด้านล่างเลยครับ
โอ้ค่ะค่ะ ค่ะ
และคู่สุดท้ายในรอบแรกคู่ที่แปดเป็นคู่ระหว่างแชมป์อิ่มพยาบาลสาวกับแชมป์อาร์ตช่างเสริมสวยนั่นเองครับซึ่งทางฝั่งคุณอิ่มนั้นก่อนหน้านี้เธอเคยใช้แรงผลักดันจากความหวังของเพื่อนๆและคนไข้ของเธอแต่ครั้งนี้เธอจะใช้ความหวังนั้นมาคว้าแชมป์แห่งปีได้อีกครั้งหรือไม่ต้องไปติดตามชมกันครับแต่ทางด้านของแชมป์อาร์ตนั้นเด่นเรื่องการวางแผนลงคะแนนเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามนั้นประมาทและมีสิทธิ์เกิดความผิดพลาดไปในที่สุดแต่จะเป็นใครที่ถอดรหัสภาพได้เหนือชั้นกว่ากันนั้นเราไปชมความสนุกของคู่นี้กันเลย
เริ่มต้นที่พยาบาลอิ่มก่อนเลยนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับหลังจากได้แชมป์ไปนะฮะผู้ป่วยที่เราเรียกว่าตอนนั้นเห็นบอกว่าเขารวบรวมเงิน
ใช
ช่ว่ยส่งให้เรามาแข่งในรายการนี้
เขาก็รู้ว่าเนี่ยเราจะมาแชมป์ชนแชมป์
ครับผม
เขาก็บอกว่าไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอกนี่เหรอทำไมครับเพราะอะไรฮะ
เพราะเขาดูกันตลอดแล้วเขาก็เห็นอาชีพอื่นเก่งกันหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ้าวแต่เราก็เก่งนะ
ไม่ อาจจะฟุกมากกว่าหรือเปล่าคะ
ไม่ฟุกเหรอฮะแต่ว่าตอนนั้นกลับไปเป็นไงฮะแบบคนที่แบบว่าผู้ป่วยมาดีใจกับเราอะไรยังไงมั่งฮะ
เขาก็ทักค่ะแบบก็ทักตลอดว่าโอ๊ยแบบถ้ามันไหนไม่เห็นหน้าเขาจะถามแล้วพยาบาลอิ่มไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อไปแข่งเกมอีกหรือเปล่าไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
แต่จริงแล้วตอนนี้ก็มีเงิน steal ที่ได้ไปแล้ว สี่พัน ใช่ไหมฮะถ้าตกรอบก็มีค่ารถกลับอ่ะเนาะ ใช่ไหมล่ะ
เชียงใหม่
เออเชียงใหม่อ่ะไม่เหมือนบางคนน่ะคือตกรอบแพ้ก็ยังไม่ได้เงินเลยอ่ะ มีเยอะนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่บางคนมีสองคน
ใครนะพี่ก้อง
ใครนะ
สองคนเราไง แปน แหมอยู่คณะเดียวกันตกรอบหมดตัวทั้งคู่
อ๋อพี่มาอยู่เชียงใหม่เหรอคะ
ถูกต้อง
อยู่อยู่อยู่โรงพยาบาลอะไรคะ
อ๋ออยู่คลินิกไตเทียมแห่งหนึ่งค่ะในจังหวัดเชียงใหม่
เอาแจ็คไปรักษาไปสิคะ
ยังไม่ได้เป็นอะไรครับ
อ๋อยังไม่เป็นอะไร
แต่อยากตัดผมกับพี่อาร์ตว่าเป็นช่างตัดผมนี่พี่อาร์ต
อ๋อยังไงครับพี่อาร์ตครับสวัสดีครับพี่อาร์ต
พี่อาร์ตเป็นเป็นแชมป์ช่างตัดผมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ
เป็นช่างตัดผมร้านอยู่ที่ไหนนะครับ
ร้านอยู่ที่หาดใหญ่ครับผม
อยู่ที่หาดใหญ่
ใช่ครับ
เปิดร้านตัดเองเลย
ใช่ครับอยู่สองคนครับ
ฮะ
เป็นร้านเสริมสวยครับผม
อ๋อ
ร้านอาร์ตสไตลิสต์ครับ
รับตัดขนหมาอะไรอย่างงี้ไหมครับ มีไหมฮะตัดแต่งทรงผมหมาอะไรอย่างเงี้ยไม่
พอได้ครับพอได้ถ้าเป็นกุญแจพอได้ครับ
พอได้
อ๋อผมมีหมาพอดีบ้านผมมีหมาอยู่
ใช่ครับได้ครับ
ไม่ต้องกลัวแจ็คไม่กัดนะครับผม
พี่อาร์ตปกติตัดขนาดผู้ชายผู้หญิง
ได้ทั้งสองเลยครับ
ซอยเก่งไหมคะ ซอยผม ซอยผมมึงซอยผม
ซอยเก่งครับ
โอเคสอบถามทั้งคู่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวมาดูกันว่าแชมป์สาขาพยาบาลนะครับกับสาขาช่างตัดผมนะครับผมใครจะชนะนะฮะและผ่านเข้ารอบไปนะครับเริ่มต้นนะครับพยาบาลอิ่มนะครับและพี่อาร์ตนะครับจะมีคะแนนสะสมคนละ หมื่น คะแนนนะครับข้อแรกลงตรงกลางมาคนละ สองพัน คะแนน รหัสภาพนี้มีสองพยางค์ครับ ดูให้ดีนะครับกดให้ไวนะฮะรหัสภาพมา โอเคนะครับ คุณอิ่มกดแล้วนะฮะและคุณอิ่ม ตอบว่า
โคมลอยค่ะ
โคมลอยนะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ พี่เอก็ซิลได้ตอบได้ไหมครับข้อนี้ได้เหมือนกันนะครับในภาพเนี่ยมีวัวอยู่หนึ่งตัวก็คือโคนะครับผมแต่โคอยู่นิ่งๆส่วนมอม้าครับผมลอยขึ้นไปนะฮะ โคบวกมอม้าเป็นโคมครับและลอยขึ้นไปด้วยนะฮะรวมเป็นโคมลอย นะ สี่พันคะแนนแรกครับอยู่ที่คุณเอม การถอดรหัสของเราเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับแต่อย่างที่บอกไปคราวนี้เป็นศึกแชมป์ชนแชมป์
ครับพี่บอย
การถอดรหัสก็จะยากนิดนึงนะครับแปลกพิสดารนิดนึงนะครับ
โอ้
พี่อาร์ตครับโดนนำไปก่อนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเร่งเครื่องคืนกลับมานะครับผมมี แปดพัน เรียกเท่าไหร่ดี
สี่พัน เอาคืน
เอาสองก่อนครับ
เอาสองก่อน
สองพันสองพัน
ยังตื้ออยู่พี่อาร์ตบอกยังตื้ออยู่ลงมานะครับเลือดยังไม่ร้อน
ตื้อเมื่อกี้หาเมื่อกี้นั่งพอตอบไม่อึ้งเลยนั่งอย่างนี้ ไอคนคิดนี่มันบ้าบอกว่าสมองไม่คิด
เป็นยากจริงๆนะครับแต่พี่อาร์ตตอนนี้มีตุนอยู่แล้ว
ยากยากครับยาก
แปดพัน
ครับผม
นะครับผมโอเค รหัสภาพนี้ครับพี่อาร์ตลงตรงกลางมาที่ สองพัน นะครับผมทำให้ตรงกลางรวมกันอยู่ที่ สี่พัน คะแนน กับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา
รหัสภาพแรกแชมป์อิ่มลูกคมขึ้นนำไปก่อนครับแต่ทางด้านแชมป์อาร์ตนั้นยังดูไม่เข้าที่เข้าทางเอาไว้วันพรุ่งนี้เรามาชมคู่นี้กันต่อครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นใครที่ผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายได้พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นในดาวินชีศึกแชมป์ชนแชมป์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ